สวัสดีครับ จากช่องกินเที่ยวไปวันๆนะครับ วันนี้นะครับผมมาแจกสูตรอาหารนะครับ เป็น อุ๊ปปลานะครับเขาเรียกว่าอุ๊ปปลานิลทอดเชียงตุงนะครับ ในที่นี้ผมใส่ไข่นกกระทาด้วยนะครับบางคนจะไม่ใส่ไข่ก็ได้นะครับ
เที่ยงไหม
ก็ เป็นอุ๊ปปลานะครับ อันนี้เป็นปลาทอดนะครับ บางคนใช้ปลาแบบสดก็ได้นะครับ ปลาสดแบบหั่นหั่นนะครับ วิธีทำนะครับ
ไอหัวหอมกี่หัว
ก็มีพริกนะครับพริ
หกหัว
กกระเทียมนะครับพริก
หกเจ็ด
เจ็ดหัว
เพราะว่ามัน
ครับผม
กระเทียมสักหกหัว
ก็มีพริกนะครับพริกใช้
ก็ไอ
ประมาณ
พริกก็กี่เม็ด
พัน
7 เม็ดก็ได้นะครับ
ห้าเม็ด
แล้วก็ กระเทียมประมาณ7นะครับ หอมแดง7หัวนะครับ7 7หมดเลยนะครับ
ต้องไล่
หอมแดงด้วยนะครับ แล้วก็เวลาตำก็ใส่เกลือไป หยิบหนึ่งนะครับ ตำให้แหลกนะครับ ตำให้แหลกเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็หั่นมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศมันจะมี2แบบนะครับ เป็นมะเขือเทศแบบ เปรี้ยวนะครับ กับมะเขือเทศแบบ ไม่เปรี้ยว คือมะเขือเทศลูกใหญ่นะครับ มะเขือเทศลูกใหญ่ประมาณ3ลูกก็ได้ครับ แล้วก็มะเขือเทศ เปรี้ยวก็สัก 7-8 ลูกนะครับ ก็หั่น เตรียมไว้นะครับ ไม่ได้เอามาตำนะครับ หั่นเตรียมไว้ ครับ แล้วก็นี่ครับผมก็ช่วยตำให้แบบแหลกละเอียดไปนะครับ
มะเขือส้มนี่กี่
หอมกระเทียมนะครับพริก
ใช้
นะครับ
อันเล็กนี่ประมาณ8-9ลูก
อันใหญ่อะ
อันนี้เป็นมะเขือเทศเราจะใส่ตอนผัดนะครับ เราจะใส่ตอนผัด แล้วก็ลูกใหญ่สัก3ลูกนะครับ มะเขือเทศลูกเล็กสัก 7-8 ลูกนะครับ จากนั้นเราก็ เติมน้ำมันนะครับ
เปิดไฟหน่อยไหม
บอกพอแล้ว
อันนี้ปลา1ตัวนะครับ ปลาทอด คือเราไม่ได้ทอดปลาไว้นะครับ เราก็ไปซื้อจากตลาดเป็นปลาทอดที่เขาทอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เขาทอดมาเรียบร้อยแล้ว1ตัวนะครับ ก็ใช้น้ำมันประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นก็เราจะใส่เครื่องที่เราตำนะครับ ที่เราตำไว้เมื่อกี้นะครับ ลงไปผัดคั่วให้หอมเลยนะครับ
แรงอย่าง ต้องไปแรงมากไม่มันไม่แรงมาก พอดีพอดีก็พอ
นี่ครับพอน้ำมันแบบไม่ต้องร้อนมากครับน้ำมันพอร้อนแล้วก็ ปานกลางนะครับน้ำมันปานกลางแล้วค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆให้กลิ่นมันหอมขึ้นมานะครับ
แรง
นี่ครับใจเย็นๆนะครับค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆนะครับ นั่นนะครับจากนั้นเราก็เติมเป็น
ผลสักกี่โล
ขมิ้นนะครับ
ขมิ้นแดง
ขมิ้นแดงนะครับขมิ้นแดง แล้วก็ขมิ้นเหลืองนะครับมันมี2แบบนะครับ สีแดงก็มีขมิ้นสีแดงเพื่อให้สีสันนะครับ แล้วก็ขมิ้นเหลืองก็ให้มันหอมนะครับหอมกลิ่นขมิ้นด้วยนะครับ เราจะใส่2วัตถุดิบ ปรุงอาหาร2อย่างนี้เข้าไปก่อนนะครับ จากนั้นเราก็คั่วไปเรื่อยๆนะครับคั่วให้หอมนะครับ คั่วให้มันกลิ่นมันกระฉุนออกมาเลยนะครับผม
ต้องรอให้มันสุกก่อน
นี่ครับ ไข่นกกระทาผมก็ซื้อมาเรียบร้อยนะครับซื้อแบบว่าแกะมาเรียบร้อยนะครับเนี่ยปลาทอดก็ ซื้อจากตลาดมาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวละ
ไม่ใช่ปลาไอ้คางดำนะ
80 บาทนะครับผม
หืม
อันนี้เป็นไข่นกกระทานะครับ หรือใครจะไม่ใส่ไข่ก็ได้นะครับ มันก็มีแบบว่าทำแบบแค่ใช้ไข่อย่างเดียวก็ได้นะไข่อุ๊บนะครับไข่อุ๊บ หรือว่าเป็น ปลาอุ๊บนะครับเป็นปลาแบบทอดอุ๊บนะครับหรือว่าเป็นปลาสดก็ได้ที่หั่นมาเป็นชิ้นๆนะครับ เราก็มา
ใส่เกลือไหม
อุ๊บแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็มันมีอุ๊บไก่อุ๊บเนื้อก็ คล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวจะทำเป็นเมนูต่อๆไปนะครับตอนนี้เป็นอุ๊บปลาทอดก่อนนะครับเราจะทำให้ดูนะครับ แล้วก็ใส่มะเขือเทศนะครับที่เราหั่นเอาไว้นะครับมะเขือเทศเปรี้ยวกับมะเขือเทศ
ด้วยเกลือ
ลูกใหญ่นะครับผสมกันนะครับแล้วก็เราก็ปรุงรสด้วยเกลือนะครับ แล้วก็คั่วไปอีกสักพักหนึ่งนะครับให้ส่วนผสมนั้น มันนัวมันหอมเข้ากันเลยนะครับให้มัน ออกเป็นเละๆหน่อยหอมๆหน่อยนะครับผม ก็ใช้เวลา คั่วตรงนี้ไปอีกแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับจากนั้นก็ ใส่ผงชูรสนะครับใส่ผงชูรส ปรุงรสด้วยผงชูรสนะครับ คืออาหารทางภาคเชียงตุงทางภาคเหนือนะครับ ก็ใส่ปรุงรสไม่ค่อยเยอะนะครับมีเกลือ มีเกลือกับผงชูรสอะไรแบบนี้แค่นั้นเองนะครับ
น้ำตาลไม่ใช่เหรอเนี่ย รสดี
นะฮะ จากนั้นนะครับเพื่อความอร่อยนะครับเราก็ใส่รสดีนะครับ
ใส่มะเขือเทศ
รสดีนะครับ ผงปรุงรสนั่นแหละครับใส่เข้าไปอีก1ช้อนนะครับ แล้วก็บี้บี้ให้ ส่วนผสมมะเขืออะไรทุกอย่างให้มันเข้ากันให้มันหอม ฟุ้งกระจายไปทั่วเลยนะครับ
นี่ เอาช้อน
เนี่ยครับ มันก็หน้าตาก็จะดูแบบเละๆแบบอย่างนี้แล้วนะครับแบบ นัวๆแล้วนะครับ ลองชิมดูครับลองชิมดูว่า รสชาติโอเคไหมนะครับคือส่วนผสมมันออกเปรี้ยวหน่อยแล้วก็เค็มนะครับแล้วก็หอมๆนะครับ
สีขาวด้วยอ่ะ ยังไม่ได้ยังไม่
มันยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้ก็ คือจืดนิดนึงนะครับ ก็เติมเกลือเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ เติมน้ำเข้าไปนิดนึงได้นะครับเติมน้ำเข้าไปให้มันมีน้ำขลุกขลิกนิดนึงนะครับ เติมน้ำเข้าไปแล้วก็ใส่ซีอิ๊วปรุงรสเข้าไปนะครับซีอิ๊วขาวนะครับ พอใส่ซีอิ๊วขาวเข้าไปมันรสชาติมันได้เลยนะครับรสชาติมันโอเคนะครับ
เอาปลาใส่เข้าไปเลย
จากนั้นนะครับจากนั้นเสร็จแล้วเราปรุงรสอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ
เอาไปนอนอยู่ในนั้นอ่ะ ให้มันร้อน
เราก็เอาใช้ปลาทอดของเราเนี่ยเอาไปคลุกกับ
ๆไข่ล่ะ
เครื่องส่วนผสมของเรานะครับ
เออไว้งั้นดิ
ไม่ใช่สองจาน
มันจะอุบไว้นะครับอุบไว้
ต้องรวมไปเลย
อันนี้ปลามันสุกแล้วนะครับมันก็ง่ายนะครับปลามันทอดมันเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะ
แล้วก็เอามาคลุกคลุกคลุกแค่นั้นจบแต่ถ้าปลาที่มันไม่สุก เป็นปลาดิบอยู่ยังไม่ได้ทอดมันก็ต้องเอาปลามาอุบไว้แล้วก็เอาฝาปิดแล้วมันให้มัน สุกนะครับเขาเรียกว่าอุบนะครับแต่นี่ปลามันทอดมาแล้วนะครับก็ ใช้แบบคลุกส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ จากนั้นเราก็เอาไข่นกกระทาใส่เข้าไปนะครับ
พลิกปลาก่อนไหม
ก็
ไม่ปิดแล้วเหรอ
เท่านี้นะครับเท่านี้เป็นอันเสร็จนะครับ ให้มันร้อนให้มันคลุกไปคลุกมานะครับให้มันส่วนผสมมันเข้าเนื้อนะครับ นี่ฮะ ได้นะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ
จานใหญ่ไหม
ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนผสมไม่มีอะไรมากครับ
ค่อยหน่อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ตักใส่จานนะครับ แต่ไข่รู้สึกจะเยอะไปหน่อยนะครับ ก็ทำแบบบ้านๆนะครับเป็นสูตรแบบ เชียงตุงนะครับบ้านๆนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ รับรองอร่อยมากครับ ก็เราหาซื้อปลาทอดจากที่ในตลาดนะครับที่เขา ทอดขายไว้แล้วนะครับเราก็ ซื้อมาแล้วก็เราก็ปรุง เครื่องต่างๆแบบนี้นะครับ ราดลงไปนะครับกินกับข้าวสวยก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้นะครับ ถ้าเป็นทาง เชียงตุงก็กินกับข้าวสวยก็อร่อยนะครับใช้มือกิน ทานเลยนะครับเปิบเลยนะครับอร่อยครับลองไปทำดูนะครับสูตรนี้นะครับอร่อยมากครับรับรอง ครับผมขอบคุณมากครับ